คุณอาจเคยผ่านจุดที่หัวใจเหมือนกำลังฟังอะไรบางอย่างอยู่ แต่มันไม่ได้เป็นเสียงชัดเจน ไม่ใช่ข้อความจากใคร ไม่ใช่ภาพนิมิตพิเศษ แต่คือจังหวะบางจังหวะที่คุณรู้สึกว่าแบบนี้แหละใช่แล้ว ไม่มีแผน ไม่มีแผนที่ แต่คุณขยับ และเมื่อขยับ มันเหมือนโลกตอบกลับทีละจุด หลายคนใช้ชีวิตแบบรอความมั่นใจทั้งหมดก่อนจะเริ่ม แต่ชีวิตที่เชื่อมกับจักรวาลนั้นไม่ทำงานแบบนั้นเลย มันไม่ให้คุณรู้ทุกอย่าง มันให้แค่เศษเสี้ยวของจังหวะ และดูว่าคุณกล้าไว้วางใจพอไหม ที่จะก้าวไปกับมัน จักรวาลไม่เคยเปิดเผยทุกคำตอบตั้งแต่ต้น มันไม่แจกแผนที่ทั้งหมดให้คุณก่อนจะเริ่มเดิน สิ่งที่คุณจะได้คือเศษเสี้ยวของจังหวะ เศษเล็กๆ เหมือนก้อนหินวางเรียงกันอยู่ห่างๆ และคุณต้องตัดสินใจเองว่าจะก้าวเท้าไปบนก้อนหินนั้นหรือไม่ คุณอาจได้แค่ความรู้สึกบางอย่างที่ไม่มีเหตุผลมารองรับ ได้แค่แรงกระตุ้นเงียบๆที่บอกให้เริ่ม หรือได้แค่การสังเกตเล็กน้อยว่า เสียงภายในนิ่งลงเมื่อคิดถึงบางสิ่ง คุณอาจไม่ได้รู้ว่าจุดหมายคืออะไร แต่คุณจะรู้ว่าต้องขยับแล้ว และจังหวะนั้นถ้าคุณฟังมันแม่นพอ มันจะนำทางคุณไปโดยไม่ต้องการเหตุผล จักรวาลไม่ได้ต้องการให้คุณวางแผนเป๊ะ แต่มันต้องการรู้ว่าคุณกล้าเดินไปพร้อมกับมันได้ไหม แม้ยังไม่รู้ว่าข้างหน้าคืออะไร เพราะมันจะไม่ให้คุณรู้ทุกอย่างตอนนี้ แต่มันจะให้มากขึ้นเสมอทุกครั้งที่คุณกล้าก้าว วันที่ 102 คุณไม่ต้องรู้จุดหมาย ถ้าคุณฟังร่องรอยได้แม่นพอ เพราะชีวิตที่เชื่อมกับจักรวาลไม่ได้ขอความมั่นใจ แต่ขอความไว้วางใจ ร่องรอยที่ไม่ได้ส่งถึงตา แต่มาถึงใจ สิ่งที่น่าทึ่งนั้นคือ ร่องรอยที่แม่นที่สุดในชีวิต มักจะไม่ใช่สิ่งที่เห็นด้วยตาค่ะ แต่มักเป็นความรู้สึกบางอย่างที่ชัดเจนโดยไม่ต้องอธิบาย บางคนแค่เห็นรูปเก่าแล้วน้ำตาไหล บางคนแค่เปิดเพลงหนึ่งแล้วรู้ทันทีว่าควรกลับบ้าน บางคนเดินผ่านทางแยกแล้วขาเดินไปอีกทางหนึ่ง แม้หัวจะยังลังเล แต่ใจนั้นกลับรู้แน่แล้วว่าคำตอบนั้นอยู่ตรงนี้ การฟังร่องรอยคือการเชื่อในสัญญาณที่พูดด้วยภาษาที่ลึกกว่าคำ และเมื่อคุณเริ่มเดินตามร่องรอยนั้น คุณจะสัมผัสได้ว่า แม้ไม่รู้จุดหมาย แต่คุณก็ไม่หลงทาง มีบางเส้นทางที่ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตา แต่สามารถรู้ได้จากความนิ่งในใจ คุณอาจไม่รู้ว่ากำลังไปที่ไหน แต่ให้ลองสังเกตค่ะ คุณอาจจะรู้สึกมั่นคงอย่างประหลาด เหมือนแรงบางอย่างกำลังพยุงคุณไว้เงียบๆ ร่องรอยที่คุณเดินตามนั้นไม่ได้มาพร้อมแผน ไม่ได้มีคนมาบอกคุณว่าใช่ แต่มันมีสัญญาณบางอย่างที่สอดคล้องกับคุณ บางครั้งคือการได้ยินคำพูดที่ไม่ได้ตั้งใจ บางครั้งคือจังหวะที่คนคนหนึ่งเดินเข้ามาแล้วพูดบางอย่างกับคุณโดยบังเอิญ บางครั้งคือการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยในความรู้สึกของคุณตอนอยู่กับสิ่งนั้น มันอาจไม่ชัด แต่มันนิ่ง มันไม่ได้เร้าใจ แต่มันไม่ผลักไส คุณจึงเดินต่ออย่างแปลกใจ ว่าในความไม่ชัดเจนนี้คุณกลับไม่รู้สึกหลงเลย คุณไม่มั่นใจในสิ่งที่อยู่ข้างหน้า แต่คุณมั่นใจในก้าวปัจจุบัน เพราะทุกครั้งที่คุณฟังร่องรอยอย่างซื่อสัตย์ คุณจะรู้ได้ว่าฉันยังอยู่บนทางของฉัน แม้จะไม่มีใครบอกว่านี่คือเส้นทางที่ถูกต้อง ดูเทคนิค 3 เทคนิคของการฟังร่องรอยให้แม่นพอ โดยไม่ต้องรู้จุดหมาย เทคนิคที่ 1 กลับมาฟังการขยับภายในที่เล็กที่สุดในแต่ละวัน ไม่ต้องรอฟ้าผ่า ให้คุณแค่สังเกตว่าวันนี้คุณอยากเดินไปทางไหนเป็นพิเศษ อยากหยิบหนังสือเล่มไหน อยากเดินเส้นทางเดิมไหม นั่นอาจไม่ใช่เรื่องเล็ก ถ้ามันมาจากร่องรอยภายในของคุณจริงๆค่ะ ไม่ใช่เสียงดังในหัวด้วยนะคะ แต่มันคือแรงกระเพื่อมเบาๆที่คุณแทบไม่ได้ตั้งใจเลย มันอาจเป็นความรู้สึกที่ว่า วันนี้ฉันอยากนั่งเฉยๆอีกหน่อย หรืออยู่ดีๆคุณก็อยากโทรหาใครบางคน โดยไม่มีเหตุผลค่ะ ดูตัวอย่างกันค่ะ ขณะที่กำลังจะทำสิ่งหนึ่ง คุณรู้สึกเบาๆว่าอยากพักก่อน แล้วลองฟังและเปลี่ยนจังหวะดู ระหว่างที่เดินทาง มีร้านเล็กๆ ดึงดูดสายตาคุณมากกว่าร้านใหญ่ที่คุณตั้งใจจะไป แล้วคุณก็ลองแวะดูโดยไม่ต้องมีเหตุผลใดๆค่ะ หรืออยู่ดีๆ คุณก็อยากนั่งทำสมาธิช่วงบ่าย ทั้งๆที่ไม่เคยทำเลยในเวลานั้น ให้คุณลองทำดูนะคะ แล้วอาจจะเจอคำตอบบางคำที่ไม่เคยได้ยินจากตัวเองมาก่อน เทคนิคที่2ค่ะ อย่าถามว่าจะไปไหน ให้ถามว่านี่คือจังหวะที่ใช่ไหม ลองปรับคำถามในใจของคุณ เพราะจักรวาลจะตอบกับจังหวะไม่ใช่แผน แล้วจงฟังว่าวันนี้ควรหยุดไหม หรือควรเริ่มอะไรบางอย่างไหม คุณไม่จำเป็นต้องมีภาพปลายทาง แค่ถามว่าจังหวะตอนนี้มันใช่ไหมสำหรับฉัน เพราะบางครั้งการก้าวไปอย่างไม่ถูกจังหวะ จะทำให้คุณพลาดคำตอบที่กำลังจะมา ตัวอย่างเช่น คุณกำลังจะส่งอีเมลสำคัญ แต่ข้างในของคุณกลับรู้สึกว่ายังไม่ใช่ตอนนี้ ให้คุณหยุดไว้ แล้วลองกลับมาทบทวนอีก2ชั่วโมงค่ะ หรืออาจจะมีคนมาชวนคุณร่วมโปรเจกต์ คุณรู้สึกว่ามันใช่ในหัว แต่ทำไมใจยังนิ่งไม่พอ นั่นคือสัญญาณว่าจังหวะอาจจะยังไม่ใช่ค่ะ หรือแทนที่จะถามว่าควรลาออกจากงานไหม ให้คุณลองเปลี่ยนคำถามมาถามว่า วันนี้ควรปล่อยพลังงานอะไรออกไปจากตัวเองก่อน คำตอบเรื่องใหญ่จะตามมาหลังจากจังหวะเล็กๆนี้แม่นแล้ว เทคนิคที่3 ถ้าจังหวะมันใช่จงเชื่อแบบไม่มีเงื่อนไข ร่องรอยที่แม่นที่สุดจะไม่มีหลักฐานใดๆ แต่คุณจะรู้สึกมั่นในแบบที่ลึกแล้วก็สงบค่ะ ถ้าคุณรู้สึกเช่นนั้น อย่ารีรอ อย่าสงสัย อย่าขอความมั่นใจจากภายนอกอีก ไม่มีอะไรจะชัดเจนไปกว่าความแน่นที่ใจของคุณนั้นรู้เองได้ และเมื่อเจอจังหวะนั้น คุณไม่ต้องถามใครเลยนะคะ ไม่ต้องอธิบายกับตัวเองด้วย ให้คุณเชื่อและก้าว โดยไม่ต้องเอาเหตุผลไปเจือจางมันค่ะ ตัวอย่างวันหนึ่ง คุณอาจจะลุกขึ้นมาแล้วรู้ว่าต้องลาออก ทั้งๆที่คุณไม่มีแผนอะไรเลย นั่นคือจังหวะที่ใจชัดมากพอแล้ว หรือคุณอาจจะฟังพอดแคสต์เรื่องหนึ่ง แล้วอยู่ดีๆ น้ำตาของคุณก็ไหลโดยไม่รู้ตัว บางทีนั่นคือคำตอบที่รอคุณมานานแล้ว หรือแม้ไม่มีใครเห็นด้วย แม้ทุกอย่างยังคลุมเครือ แต่คุณกลับไม่ลังเลเลย นั่นแหละมันคือจังหวะที่แม่นพอแล้ว สรุปกันอีกครั้งค่ะสำหรับ 3 เทคนิค เทคนิคที่ 1 ฟังการขยับเล็กที่สุด ความรู้สึกบางเบาที่แทบไม่ได้ตั้งใจเลย เช่น การอยากหยุด อยากแวะ อยากโทรหาใครบางคน เทคนิคที่ 2 ให้ถามว่าจังหวะนี้ใช่ไหม ไม่ต้องรู้เป้าหมาย แค่ฟังว่าใช่ตอนนี้ไหม คุณอาจจะยังไม่ส่งงาน ยังไม่ตอบตกลง เพราะรู้ว่ายังไม่ใช่ เทคนิคที่ 3 ถ้าใช่จงเชื่อโดยไม่มีเงื่อนไข ไม่ต้องอธิบายกับใคร แล้วรู้ทันทีว่าต้องทำ แม้ไม่รู้ปลายทาง คุณไม่จำเป็นต้องเห็นเส้นชัย คุณแค่ต้องไวต่อร่องรอยที่เล็กที่สุด ที่จักรวาลส่งมาให้คุณ เพราะบางทีร่องรอยก็คือรูปแบบหนึ่งของการสนทนาระหว่างคุณกับจักรวาล เป็นการพูดโดยไม่ต้องมีคำพูด เป็นการฟังโดยไม่ต้องใช้หู และเมื่อคุณเริ่มเชื่อในสิ่งที่ไม่มีแผน เดินตามสิ่งที่ไม่มีคำอธิบาย คุณจะเริ่มเข้าใจว่าจุดหมายที่แท้มันไม่เคยอยู่ไกล มันเดินเข้ามาในจังหวะที่คุณไว้ใจมันได้มากพอ คุณอาจไม่เคยรู้ว่าจักรวาลไม่เคยบอกคุณทั้งหมดในทีเดียว มันไม่ได้ให้ความมั่นใจ แต่มันให้ร่องรอยเล็กๆที่แค่พอให้คุณขยับได้ และในทุกครั้งที่คุณเลือกเดิน แม้ไม่มีเสียงยืนยันใดๆ แม้ไม่รู้ก้าวต่อไปจะนำไปสู่ที่ใด คุณกลับเริ่มสัมผัสได้ว่า ไม่มีความรู้สึกไหนที่ชัดเท่าความสงบในใจ เมื่อคุณเดินบนทางที่ตรงกับคุณ โดยไม่ต้องมีใครรับรอง การเดินตามร่องรอยเหล่านี้ไม่ได้พาคุณไปถึงเป้าหมายทันที แต่มันค่อยๆทำให้ทางของคุณนั้นปรากฏขึ้นทีละน้อย และคุณเริ่มเข้าใจว่า เส้นทางที่แท้อาจไม่เคยมีใครเห็น แต่มันคือทางเดียวที่พาคุณกลับมาหาตัวเอง และนั่นคือจุดเริ่มต้นของคำถามใหม่ที่ลึกกว่าเดิม ถ้าทางนี้ไม่มีใครบอกว่าใช่ คุณจะยังกล้าเดินต่ออยู่ไหม เพราะในวันที่ 103 เราจะพาคุณไปสำรวจเส้นทางแบบนั้น เส้นทางที่ไม่มีใครรับรอง ไม่มีแผนที่ และอาจไม่ตรงกับความคาดหวังของใครเลย แต่กลับตรงกับหัวใจของคุณที่สุด พบกันในวันที่ 103 เส้นทางที่ไม่มีใครรับรอง แต่มันคือทางของคุณจริงๆ เพราะเส้นทางบางเส้นไม่มีใครบอกว่าใช่ แต่ใจของคุณรู้ชัดที่สุด